สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวฐิติพร วงษ์ตระกูลค่ะ สาขาการท่องเที่ยวค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนันทิชา หิรัญโท สาขาการท่องเที่ยว
นางสาวธนาพร มายุรส สาขาการท่องเที่ยวค่ะ วันนี้พวกเราจะเดินจากมหาลัยตึกที่ สิบเจ็ด กับคอนโดที่อยู่ข้างหน้าค่ะ คอนโดเคนซิงตันไปกันเลยดีกว่า
อ่ะทำไม ดูมีกูเกิลไม่ใช่เนี่ยเหมือนตัวด่วนอะเหมือนตัวด่วนเลย ยังไง
เราจะใช้การเดินเพื่อเป็นการลดคาร์บอนในอากาศ ที่เป็นคาร์บอนที่มาจากรถนะคะ ใช้การเดินเพื่อ ลดคาร์บอนและยังได้รักษาสุขภาพด้วย
ใช่
เดินกันต่อ
ไปกันเลย
จำ
อันนี้ก็จะเป็นอาคารที่ สิบสอง สี่ธรรมเกษตรค่ะ
ค่ะตอนนี้เรามาอยู่กันที่หน้าห้องสมุด นี่
ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ เดินกันต่อ ฝั่งขวามือของเราคือโรงแรมพักรุ่ง
นี่ก็จะเป็นคณะ
เศรษฐศาสตร์ค่ะอยู่ทางด้านหลัง ฝั่งนี้ ฝั่งนี้คืออาคาร ยี่สิบเอ็ด เป็นสนามฟุตซอลค่ะ
และนี่ก็คืออาคาร
เอาละอาคารศึกษา
ที่พวกเราอยู่ที่หน้าประตูหนึ่งแล้ว